มาที่วันต่อไปเลยนะครับ มาทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ทำนายตั้งแต่วันที่27เมษายนปีพ.ศ. 2565 จนถึง วันที่3พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565นะครับ มาเริ่มใบแรกได้ไพ่7ไม้เท้า ได้ไพ่4ถ้วย ได้ไพ่เอ็มพลอต ไพ่จักรพรรดิ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ได้ไพ่1เหรียญ เรื่องการงานช่วงนี้มีอุปสรรคเรื่องแรงกดดัน จากคนรอบข้างจากผู้อื่น แต่ใช้ความรู้ความสามารถในการ ต่อต้าน ผลักดัน พอไปได้ สิ่งที่ทำอาจจะพึงพอใจนิดหน่อย การงานการเงินถือว่าค่อนข้างเข้ามาเรื่อยๆมีโชคลาภทั้งงานประจำและงานค้าขาย ผู้ที่ทำงานประจำและงานค้าขายช่วงนี้พอไปได้มีโชคมีลาภอยู่บ้าง ระยะ ประมาณ7วันก็คือ1อาทิตย์7วันนี้ถือว่าพอไปได้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ส่วนเรื่องความรักไม่ค่อยดีมากนักความรักคนโสด พึงพอใจนิดหน่อย คนโสดนี่ยังอยู่ในช่วงช่างเลือก คนโสดนี่ค่อนข้างเลือกมากหน่อย ส่วนคนที่มีคู่ก็ พึงพอใจความรักนิดหน่อยสำหรับ เรื่องของความรัก ส่วนสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บข้อ ให้ระวังเรื่อง ข้อเท้าข้อเข่าอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าข้อเข่า นั่งนานๆไม่ค่อยดีมากนัก ส่วนเลขเด่น สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเลข7เลข4เลข4เลข0และก็เลข1โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความที่เมนนะครับขอบคุณครับ